มาจะติดงานป้ายนะฮะงาน inkjet นะครับร้านกาแฟ ลูกค้าเก่าก็คือพี่วิทย์นะครับก็เสร็จ เกือบจะครบแล้วนะฮะก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับถ้าท่านใดสนใจ ตัดติดสติกเกอร์นะครับ หรือว่างาน print inkjet แบบนี้นะครับ086ครับผม3487405นะครับเรียกใช้บริการ คิดถึงเอเคฟล่าได้ครับถ้าเป็นงานตัด ติดปริ้นนะฮะคิดถึงเอเคฟล่าครับผม0863487405ครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะ ช่องทางที่จะติดต่อผมนะครับเรื่องงานก็เข้าไปดูในเพจไปดูผลงานนะครับที่ ผมได้ติดนะครับ ก็มีอยู่มากมายทั้งรถเก๋งทั้งมอเตอร์ไซค์ฮะส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับครั้งแรกนะครับที่ผมมาจับงาน inkjet ติดป้ายแบบนี้นะครับก็ ถือว่า งานพื้นผิวเรียบนะฮะก็ท่านใดสนใจมีร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้นะครับติดต่อ ออกแบบหรือว่าติดแบบนี้นะฮะได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันว่าจะมีความสวยงามและเรียบเนียนขนาดไหนครับ โอเคครับผม